สวัสดีครับ ฝากกดติดตามช่องบักสันบ้านนาด้วยนะครับผมฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจกับช่องเล็กๆกำลังเริ่มต้นช่องนี้ด้วยนะครับ ไปดูคลิปกันเลยครับผม
วันนี้มาสอนเช็คนมครับวันนี้ เช็คนมงัวใหม่ นี่เครื่องเช็คนะครับ เครื่อง เช็คนมนะครับ นี่ครับ สอด ตัวดึงไม่มีใช้ตัวนี้เอา หยอด หลอดนะครับหยอดไปที่เครื่องเช็ดนะ เครื่องเช็คนมนะครับผม แล้วกดเช็คขึ้นไหมไม่ขึ้นแสง25นี่ครับ25
25 25ได้นะ
25ได้ครับ นมต้อง20 21ขึ้นนะครับค่าของนมนะครับต้อง21ขึ้นนะครับ ขึ้นไปแล้วครับ ถึงจะเอาไปกรอกใส่ถุงไว้ให้นมวัวที่ ออกใหม่แบบออกแบบ วันแรกนะครับวัว ที่ออกเริ่ม ออกคลอดใหม่นะครับวัวใหม่นะครับ สอนนะครับสอนคนใหม่ครับ อาจไม่แน่นะครับอาจจะได้ มาแทนพม่าก็ได้แต่พม่าตอนนี้ยังกลับไม่ได้ ทำไป ครับเช็คนมเสร็จนะครับ 4-5 ถังวันนี้โอ้นมซ่อนวันครับ ไม่มีไผเช็คเลย หัวหน้าไม่มา พม่าก็อยู่กับไม่เช็ค ชื่นใจเลย25เลี้ยงไว้เวลากรอกก็เย็นแล้วครับเวลากรอกก็หลอกกรอกไล่มาครับ อันไหนมันสูงไว้กรอกที่หลังครับอันไหนมันต่ำกรอกก่อนนะครับ คนความข้นมันแตกต่างกันครับ นี่ครับ นะครับแล้วก็หยอดนะครับ หยอดไปตัวเช็คนะครับ ก็กด เช็คค่านมครับมันก็จะขึ้น
22.8
แล้วก็จะขึ้นแบบนี้นะครับ 12แต่ว่าหมดแล้วที่นี่ก็ทำความสะอาด กลับไปดูขั้นตอนต่อไปเลยนะครับผม ขั้นตอนต่อไปครับคือนี่นะครับเขียนวันที่นะครับ จะปั่นวันที่5กับเขียนวันที่5นะครับ จะปั่นวันที่6กับเขียนวันที่6นะครับแต่ วันนี้เป็นวันที่5นะครับวันที่ผมอัดนะครับ วันที่ผมอัดกับวันที่5นะครับ เขียน แต่ฟาร์มบางฟาร์มนี่ อาจจะ3 ลิตรก็ได้นะครับบางฟาร์มอาจจะ4 ลิตรนะครับแต่ฟาร์มผมนี่คือ4 ลิตรนะครับให้งัวครับ ให้งัว ถุง4 ลิตรนะครับ ถุง4 ลิตรแต่กรอกนมจักลิตรวะ3 ลิตรนะครับกรอกนม3 ลิตรนะครับ นี่ครับ แต่เอาถุง4 ลิตรมาใส่ครับมันจะพอดีครับถ้าเอาถุง3 ลิตรมาใส่เรากรอก3 ลิตร มันกรอกไม่ได้ครับมันล้นนะครับ ต้องเอาถุง4 ลิตรมาครับ เรากรอก3 ลิตรนะครับ ถึงจะโอเคนะครับถ้างั้นล้นแบบออกนะครับถุงบางทีมัน ไม่เท่าหรอกครับ เสร็จแล้วก็นั่นแหละเปิดฝา เสียบก็ ไม่ต้อง อันนี้มันเป็นตัวใหม่ นี่แท่นมันอันนี้แท่นมันนี่เสียบเข้าไปตรงนี้ เห็นไหมร่องอะไรร่องมันนะนี่ครับเป็นแท่นกรอกนมนะครับ ตัวที่กรอกนม
จักลิตรนะ
เราก็เทนมที่นี่
ใส่จักลิตร
ฮะ
เขาใส่จักลิตรถูกไหม
รอบนี้ใส่หมดเลยว่าถุงใหญ่ถุง4
วันนี้
ลิตร
3 ลิตรแล้วมัน
ครับ รอบถุง4 ลิตรมันจะใส่ได้ เต็มกระพอกตัวนี้พอดี3 ลิตร แต่ถ้าว่าเป็นถุง3 ลิตรที่วันนั้นเองกรอกมันกรอกได้แค่ 2.5 กรอกเกินนั้นไม่ได้ล้นออกหมด ไม่เผื่อแข็งถ้าไม่เผื่อแข็งก็แตก ก็ต้องไปแช่แข็งอีก นะครับ เทไปที่3 ลิตรนะครับถุง4 ลิตรใส่3 ลิตรนะครับ มันจะพอดีในการแข็งพอดีนะครับ ใส่ไปเลยเทไปเลย เทไปเลยล้นไปเลย โอเค แล้วก็เทนะครับผม นี่ครับแท่นกรอกนะครับแท่นกรอกใส่ถุง ครับเทเสร็จแล้วก็ นี่ครับยกมันขึ้นยกเลยไม่รู้ว่า ครับมันก็จะไหลลงเองมันนี่ ครับ แล้วก็เอาออก เอาขึ้นเอาออก ปิดฝาให้มันดังแก๊บนะฝาตัวนี้ หมุนให้มันดังแก๊บนะประมาณนั้น ก็ได้อยู่ แล้วนี่ก็ได้ย้ายไปใส่น้ำ พอกรอกเสร็จแล้วนะครับนี่ครับ เอามาต้มก็น่าไหมนะครับ เตรียมไว้นะครับเอาเตรียมใส่ไอ้ที่ปั่นนะครับที่ ปั่นนมนะครับที่ปั่นนม ต้มนมให้มันร้อนนะครับที่ตัวนี้ครับเครื่อง ต้มนมนะครับ มาตรฐานนะครับ แต่ก่อนจะใช้ตัวนี้มันใช้ไม่ได้ครับตัวนี้เอาไว้ต้ม แต่มันช้าครับตัวนี้เอาเลยไม่ได้ค่อยใช้กันตัวนี้มันจะดีกว่า <laughs> ตัวใหม่ไม่ work ครับตัวใหม่ ต้องคอยกดอยู่ตลอดเวลาครับตัวนี้ไม่ไหว ตัวนี้คือ auto set ทีเดียวนะครับไม่ต้องคอยกดครับ อันนี้ถ้าตัวนี้มันจะ พอร้อนเสร็จแล้วครับมันก็เองก็ต้องมากดให้มันเย็นอีกทีนึงนะครับอันนี้ร้อนสุดนะครับต้มร้อนสุดปั๊บมันก็จะ เย็นลงเองมันฟึบนะครับ เราก็ตัดพอหมดมันก็ตัดของมันเองนะครับ ตัวนี้จะดีกว่านะครับ วันนี้ก็ มีแค่นี้นะครับเดี๋ยวมาถ่ายมาให้ดูครับก็เด็กใหม่ สอนเด็กใหม่ทำวันนี้ เป็นการ เช็คนมวัวนะครับแล้วก็ ต้มนมนะครับฆ่าแบคทีเรียนะครับผมอันนี้ก็ฝากกดติดตามช่องบักสันบ้านนานะครับผมฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ ที่รับชมคลิปจนจบนะครับผมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับผมขอบคุณครับขอบคุณครับ